สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษเจ๊ดำ Special สนับสนุนโดย SUZUKI CELERIO GL Up สนุกอย่างมีสไตล์สบายกับความคุ้มค่า ให้คุณขับขี่อย่างมีสไตล์และสบายกับความคุ้มค่าไปกับ SUZUKI CELERIO GL Up ที่มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลังและชุดสติกเกอร์ คุ้มค่าด้วยการประหยัดน้ำมันสูงสุด ให้คุณขับขี่ได้อย่างสบายในทุกเส้นทาง บอกเลยนะ เห็นคันจิ๋วแบบนี้ภายในกว้างขวางหลังคาสูงนะแล้วบรรจุสัมภาระได้มากมายที่สำคัญที่สุดโคตรประหยัดฉันบอกเลยขับขี่ในเมืองนี่สะดวกสบายหาที่จอดก็ง่ายที่สำคัญที่สุดผ่อนตกเดือนหนึ่ง 3-4 พันบาทผ่อนถูกกว่ามอไซค์พวกแกเพราะนั้นฝากเอาไว้ด้วยนะใครที่มองหารถน่ารักน่ารักราคาดีผ่อนไม่แพงและสมรรถนะคุ้มค่า SUZUKI CELERIO GL Up ขอบพระคุณค่ะ ลิเวอร์พูลผ่านไปเรียบร้อยทีนี้จานกุ๊ก
ฮะ
ไม่ผ่านเมื่อกี้ผ่านโรงเรียนอนุบาลไม่ใช่
อ๋อใช่
อ๋อ
ลิเวอร์พูล
แวะมอบตัวลูกอะไรวะ
อะไรอ่ะ ลูกทำอะไรผิดอ่ะ
คนละมอบตัว
อ๋อ
ตกข้อเงิน เออโทษทีลืมไปพ่อตายแล้ว
อ๋อ โอเคโอเคแล้วพ่อเจ๊
พ่อ ตายแล้วเหมือนกัน
โอเคเอ้ยพวกกัน
เฮ้ยแก๊งเพื่อนตายพ่อตายเว้ยสุดยอด
ว่าไงพี่
ทีนี้เป็นไง
อ๋อปล่อยไม่เป็นไรกูคนนอกคนหนึ่ง
ไม่จะถามว่าสบายดีไหม
กูคนนอกคนหนึ่ง
โอเค
ยังแข็งแรงดีนะ
เออไอ้แจ๊บยังไงแจ๊บ
เดี๋ยวว่าไง สบายดีสบายดี
แก๊งเดียวกับพี่แก๊งเดียวกับพี่เราคนนอกพวกเราคนนอก
อ่ะแมนยูไนเต็ดจานบอกว่าเขาเป็นคนสำคัญกับสโมสรกับทีมชาติแล้วก็
เกะกะด้วย
ลงไปยืดเส้นกันไปเดี๋ยวกลับรถมารับ
หนังไก่หนังไก่
หนังไก่
อ้า ว
ระหว่างรอก็กินไปเรื่อยๆอ่ะ คนแรกเลยก็คือแฮร์รี่ มักไกวร์
ฮาริมากวายน่ะผมสำหรับผมนะผมคิดว่าหนังไก่อร่อยมาก <laughs> นี่ชูอีกนานไหม
ดูหนังอยู่แล้ว
เอ้ยคนละหนัง
เอ้ยโอ้โหถ้าไม่มีใครทักนี่ยืน ถือมือแข็งเลยนะ
Watching a movie
แม็กไกวผมลังเลนะแต่ผมก็คิดว่า เราสามารถที่จะ กรอบมากเลย <laughs> เราสามารถที่จะนำเงินที่ขายเขาได้เนี่ยไปซื้อกองหลังที่ เอามาเล่นได้จริงกับเขาอ่ะ มันไม่อยากใช้คำว่าดีกว่าเขาอยากจะว่าเอามาให้เข้าแผนเทนฮากมากกว่าเขาได้อ่ะ
แล้วประเด็นคือมันจะขายได้สักเท่าไหร่อาจารย์
ผมว่าต้องยอมขาดทุนแบบปอปลาแล้ว40
โอ้โห
40
เจว่าเผลอๆ20เชื่อไหมเพราะว่ามัน30แล้วอายุอ่ะ
30อ่ะ อ่ะใช่ใช่ใช่เออ
แต่ว่าไปซะนะ
ผมว่าขายดีกว่าครับ
อ่ะพูดประโยคด้วย
เขาจะได้เล่นด้วย ประโยคนะ
มันกูมีแค่สองอันในเรื่อง
นั่งอยู่นี่
อยู่ต่อเลยได้ไหม
นั่งทิปมาสองดุนแล้ววันนี้
ไปซะไปเดี๋ยวกูถีบไงท้องไงไส้โอเค
โอเคนั่นคือฮาร์ดมากว่า
ฮาริมากวาย
ตาคุณล่ะ
แม็กไกวก็กรอบดีเมื่อกี้
<laughs> นั่นแม็กไก่
ยัง ไม่เคยบอกในรายการไปแล้วไปดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เหมือนมันพิสูจน์บางอย่างแล้วว่าเขาได้แค่นี้
มันไม่เหมาะนะ
ใช่
แต่ว่าแมนยูปีแรกเขาก็ดีแต่พอแมนยูดีขึ้นเขาไม่ดีหมายความว่า
เหมือนเขาไม่ดีไปกับทีมอ่ะ
อ๋อ แต่ว่าที่แมนยูแย่เพราะแม่งแหละพอแมนยูดีขึ้นมันไม่อยู่ไง
คือเขาไม่ใช่แล้วอ่ะแค่นั้นเองอ่ะนึกว่ามันก็ดีต่อทุกฝ่ายเขาไปเขาก็จะได้รับโอกาสมากขึ้นด้วยเขาอยู่เขา
เออ
มันหนีไม่ได้กับการที่บางทีเขาก็ต้องเป็นตัวโจ๊กอ่ะ
เป็นแพ้เป็นแพ้เป็นแพ้
ใช่ใช่แบบ มันดีต่อทุกฝ่ายถ้าเขาได้ย้าย
โอเคโอเคนะนั่นคือฮาร์มากว่า ตามนี้อ่ะคนที่สองจานเฟร็ด
เฟรดเหรอให้ทีมเดินหน้าต่อขายดีกว่าครับ
นะ
ขายดีกว่า
ไปซะไป
ไปถ้าไปเดี๋ยวกูถีบจะดำไงท้องไงไส้
เอ้ยถีบเฟร็ดดีกว่า
ผมว่าขายดีกว่า
หายนะ
เออขายดีกว่ามัน
ไอ้คุณไม่นึกถึงอดีตที่เขาเคยทำดีไว้ที่เขาเคยวิ่งไล่เควินเดอบรอย
เชี่ยตอนไหนวะพี่ช่วยนึกหน่อย แต่ถ้ามองเรื่องการแข่งขันเนี่ยผมว่าถ้าอยากให้ทีมเดินหน้าต่อเนี่ยก็ต้องขาย
โอเค
ผมชอบเขานะเอาใจช่วยเขาเสมอเลยแบบไม่ได้ชอบแบบกวนตีนเนี่ยแต่ถามกูได้แบบเหมือนเชียร์เพราะว่ามันลูกทุ่มเทไง
ใช่ ไม่ลงเชียร์
แต่คือสำหรับแมนยูอ่ะถ้าว่าง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเกิดมันต้องเลือกนะแม็กทอมิเนหรือเฟสอ่ะมันไปพร้อมกันไม่ได้ถ้าจะไปมันต้องมีคนไปสักหนึ่งคนแล้วนึกว่า คือความจริงเฟสอ่ะภาพรวมผลงานดีกว่านะแต่ว่าแม็กโทมิเนเด็กที่มันโตมาจาก
อะคาเดมี่
มันไม่ได้จะมีกันง่ายๆอ่ะแต่ถ้าเลือกก็เลือกหันเฟสทิ้งแล้วกัน
ใช่
งั้นเฟร็ดก็ไปซะไป
ไปแล้วไป
ใช่
คนต่อไปเจดอนเดอะปรับตัวซานโชเริ่มมีเสียงเรียกร้องว่า73ล้านปอนด์ที่จ่ายไป 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่จ่ายอยู่
ครับ
เล่นแล้วเล่นอยู่อยากจะเล่นต่อไหม ยังไงดี
แม่งคุ้นๆว่า <laughs> เหมือนใครก็ไปใช้หาเสียงสักคนหนึ่งเลย
อ๋อเรากูจ้องสักป้ายหนึ่ง
เจดอนซันโชผมคิดว่าอายุยังน้อยยังมีอนาคตกับทีมมีแววที่จะคุ้มอยู่
23ปีนี้
ใช่ครับยังได้อยู่ครับสำหรับเจดอนซันโชแต่ถ้าเล่นอย่างนี้ต่อการต่อสัญญาครั้งหน้าต้องพิจารณาเรื่องค่าเหนื่อยใหม่เจ็บไปด้วยในยุคก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วกว่าจะ
แล้วเป็นซึมเศร้าด้วยนะ
ใช่ กว่าจะกลับมาอีกอะไรอีกผมว่าต้องให้เขาปรับตัวนิดนึง
อาการคล้ายๆเจเลยเจก็เป็น
ซึมเศร้าเหรอ
ซึมเหล้า
ซึมเหล้า เจ๊เป็น introvert ไปเนี่ย
ฮะไม่อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์
ใช่เย็นฉ่ำเลย
โอเค
เก็บไว้ เพราะเด็กมันยังมีอนาคตมีทรงที่จะดี
โอเคโอเค
แล้วแพงด้วยไม่อยากรีบขายเดี๋ยวขาดทุน
ผมถ้าเกิดคิดในแบบว่าเป็นเด็กผีใช่ไหมผมว่าก็ให้อยู่ต่อเพราะว่ามันเรื่องเงินก็เรื่องหนึ่งแต่เรื่องความรู้สึกก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะมันคือตัวที่โอ้โหแฟนบอลแม่งรอกันมาเป็นปีอ่ะ
ใช่
จริงจริงมีออเดอร์นะ
เออ ใช่
แบบว่าถ้าจะไปแย่งกับเขามานะ
เดี๋ยวของจริง
แล้วก็มันเห็นทิศทางที่กำลังดีขึ้นแล้วแล้วก็เชื่อคือตอนนี้แบบไม่ซีเรียสเลยนะถ้ามีกุนซืออย่างเทนฮากเหมือนตอนนี้ที่ไว้ใจคล็อปแบบแม้ว่าจะไม่ดีอะแต่แบบ ถ้าเกิดเขาให้อยู่ถ้าเขายังให้ลงอ่ะแสดงว่าเอ้ยเขายังคาดหวังเขายังไปต่อกับมันอะไรอย่างเงี้ย
ตามนี้นะซันโชนะอยู่ต่อเลยได้ไหมนะ
ครับ อยู่ต่อเลยได้ไหม
โอเคคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อาจจะสะเทือนใจอาจารย์กุ๊กและเจ๊ดำด้วย
ใช่เหรอ
เพราะว่าสัญญาใหม่ยังไม่คืบหน้า หมดฤดูกาลนี้แล้วอยู่กับทีมมาเป็น10
ครับ
ปีด้วย
อืม
เออ นั่นก็คือ
เอาดิ
นั่นก็คือ
ใครอะ
นั่นก็คือ
พ่อผมเองครับ
<laughs> แล้วไม่เท่
DKR ผมว่าต้องอยู่กับทีมต่ออายุแค่33เอง
อืม
มันยังเล่นได้อีก5ปีด้วยผมคิดว่านะ
เออ
3-4 ปี5ปีต้องมี
ปีนี้มันเซฟแบบ
มันเซฟแบบสุดๆอ่ะ
เซฟบ้าเลยนะ
มีลุ้น clean sheet ด้วยนะถุงมือทองคำด้วยนะ
เออแต่เขาก็บ่นว่าใช้เท้าไม่ดีอ่ะอาจารย์ทำไง
เอลิเก้บอกแล้วว่าคนอย่างแม่งไม่ติดทีมชาติสเปน
เออ
มันใช้เท้าไม่เป็น DKR
เออแล้วสเปนไปถึงไหน
ไม่รู้นะ
เออ
เผื่อมีแฟนคลับสเปน
<laughs>
<laughs> แต่ถามว่า
โอ้ย
อะไรเสี่ยงกูหลับก่อนเลย
ไม่แต่จะบอกว่าที่เอลิเก้พูดถูกไหมแม่งพูดถูกเดกาแม่งเปิดบอลเหี้ยมาก
เออ เออเออเออ
เออ
แต่เรื่องเซฟก็เป็นหน้าที่ของผู้รักษาประตูไงถูกไหม
โอ้โหโนหนึ่ง ใช่ใช่อันนั้นเป็น skill เสริม
อืม
เรื่องเปิดบอลผมคิดว่า
มีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรเซฟให้เหนียวแล้วกัน
มีก็ดี ไม่เป็นไรหรอก ใช่ใช่
เออเออเออ
ป้องกันประตูให้ได้แล้วเด็กงานทำได้ดีเวลิกูยอดเยี่ยมมาก
โอเค เออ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 โอเค
อยู่ต่อเลยได้ไหมอย่าปล่อยให้ตัวฉันไป
อ่า
เขาคือคนที่สำคัญที่สุดของทีมอ่ะในเรื่องของผลงานอ่ะในช่วงจากกี่
อืม
ใช่
ปีที่ผ่านมาโคตรสำคัญแล้วผมว่าหนึ่งในสมบัติที่หายากนะคือนักเตะแมนยูที่อยู่ทันเซอร์เล็ก
อืม โอ้
แบบอยู่ส่งต่ออะไรสักหน่อยวะ
จริงโอ้เท่ากับว่านี่เป็นคนสุดท้ายแล้วนะเพราะฟิ
สุดท้ายจริงๆแล้ว
ลขโมยเนี่ยตัดทิ้งเลย
ฟิลโจน
โจร
เออนั่นแหละคล้ายๆกันโจรกับขโมยตัดทิ้งเลยเพราะว่าไม่ได้เล่นเลย
ใช่
หลังๆไปเป็น commentator ด้วยนะ
เออ
เอาละเอารับงานข้างนอกสนามเรียบร้อยแล้ว
เออใช่รับงานเออเอาอยู่นะ
อยู
อยู่ครับ
DKR นะ
่ต้องอยู่
อยู่ต่อ
โอเคโอเคตามนี้นะด็อกเตอร์มาคัสจังหวะโคตรดีฟอร์มโคตรฮอตมาให้เจ๊กอดทีแรชฟอร์ด
สำคัญมาก
MBE
โอ้ผมคิดว่า เขาก็อยู่นานแล้วนะ
สัญญา ยังไม่คืบนะ
ใช่ผมว่าเขาอยู่นานแล้วนะคือเขาอยู่มาตลอดท่านด็อกเตอร์เนี่ย
อืม
จริงเขาควรกลับมาได้แล้วนะ
อืม เอ่อ ไป ดิกดิกดิก
ไม่ฟอร์มเขาว่ากลับมาได้แล้วนะผมคิดว่าเนี่ยเพราะช่วงนี้ตั้งแต่ประมาณกุมภามาเขาหยุดยิงมาสักพักแล้ว
อ๋อ เขาบอกให้อยู่ดรแรชนิกรว่าไง
อยู่
อย่างหนึ่งที่เคยบอกแบบว่าตั้งแต่ตอนที่ฟอร์มยังไม่ดีแหละว่าแบบมันน่าเสียดายเองแม่งเริ่มตั้งแต่สะพายกระเป๋าแบบว่ายิงเสร็จเองจะไปเรียนอ่ะ
อืม เออจริงจริง
ใช่
<laughs> จริงจริง
แล้วผมว่าไม่ว่าแมนยูจะอยู่ในจุดไหนของแบบการแข่งขันก็ตามอ่ะนี่คือสโมสรที่แบบ
เออ
นักเตะคนหนึ่งโชคดีที่ได้ไปอยู่ทีมเนี้ยแล้ว
อืม
มันโชคดีกว่านั้นคือคุณแม่งได้เริ่มตั้งแต่อายุเท่านี้คุณมีโอกาสแบบสลักชื่อไว้ในสถิติ
จริง
คือถ้าลองเล่นจนแบบเท่าไลอันกิ๊กเท่าเวนรูนี่หรือแบบแก่กว่าเวนรูนี่อ่ะมันต้องมีสักสถิติอยู่แล้วที่แรชชี่มันจะต้องไปถึงอ่ะ
ถูกต้อง
ใช่
แล้วแรดฟอร์ดเองก็ต้องรู้ว่านาทีนี้แรดฟอร์ดเจอกุนซือที่ใช่แล้ว
จริงจริงเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่แรชฟอร์ดดีที่สุดตั้งแต่ขึ้นชุดใหญ่มาเลยนะ
เอริกเทนฮาก ใช่
ภายใต้ของเทนฮากเนี่ยนะ
ผมขอพูดเลยปีนี้แรชฟอร์ดดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก
เออ
เอาอีกแล้ว เอีกแล้วเยี่ยไปอีกแล้วฟอร์มดีไม่ได้หรอก
ไอไอ้กุ๊ก แฮร์รี่เคน
อ๋อโอเค
ฮาลันด์ไปไหน
ผมลืมชื่อพวกนั้นไงสองคนผมไม่นับนะพวกนั้นตัวบั๊ก
อ๋อนี่คาราเกอร์แมนยูเนี่ย
เนี่ยอะไรอันกุ๊กเลย
อ๋อจอบอคอรากุ๊ก
เจ้ามอกระกุ๊กเนี่ย
อ๋อคุณนี่เอง โอเค อยู่นะแรชฟอร์ดนะ
อยู่
อยู่ต้องอยู่ต้องอยู่
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต้องต่อสัญญาให้ได้
คือเคยได้ยินว่าทีมหนึ่งถ้าเกิดมันเป็นข่าวจริงๆมันคือปารีสใช่ไหม
ใช่ อืม
ใช่
และชี่ก็ต้องรู้ตัวเองว่าไปปารีสอ่ะคือถ้าเกิดไม่มีเรื่องเงินเลยนะ ไปเนี่ย ถ้าคุณไม่ดีคุณไม่ได้ลงนะแบบ
อืม
ใช่
อยู่ที่เนี่ยมันใช่ที่สุดแล้วอ่ะ
โอเคทั้งสองคนมองเหมือนกันว่าต้องให้อยู่นะ
ต้องให้อยู่
ทีนี้แถมให้คนแล้วกัน
ใช่
ช่วงหลังกลับมาก็ยิงประตูได้
ดีๆนะใคร
แต่แม่งก็ยังไม่ได้เรื่องเหมือนเดิมอ่ะ ก็ยังแบบเดอะเฉยเดอะเฉยอองโตนี่มาร์ซิยาล
อย่าง
อ๋อโอเคใคร
มาซิยา ปล่อยเวคฮอสไปไม่เซ็นถาวรถูกไหมแล้วก็ซื้อกองหน้ามาเพิ่ม
เออ อืม
มาซิยาเป็นสำรอง
อ๋อ โอเคโอเค
กระท้อที่สองคือขายทั้งคู่เลยปล่อยทั้งคู่เลย
อ่า
เวคฮอสก็ไม่ต้องเซ็นมาซิยาก็ปล่อยขาย
อืม อ่า
แล้วก็ซื้อกองหน้าสำรองมาหลักตัวสำรองตัว
อ๋อ โอเคคือเริ่มใหม่เลย
ใช่เริ่มใหม่เลยรู้สึกว่าเขาใช้เวลานานเกินไปอ่ะ
เออ อ่า
กับแมนยูนะ
จริง นี่มันอยู่มา7-8
ใช่
ปีแล้วเนี่ย
ใช่เขาใช้เวลานานเกินไป
ยังไม่ดีขึ้นนะ7-8 ปีบ้าเปล่าวะ
เขาควรที่จะแบบ
แม่งไปได้แล้ว
ไปแล้ว
โอ้โห
เย็ดแม่เดี๋ยวก็เลือกกันเข้าไปอีก
อยู่
อวดงงที่เป๋งเลย
จาน
ไอ้เหี้ย
จาน จานหมายถึงว่าไปเซบีย่าก็ไปเลือกกลับมาอีก
ใช่ครับ
อ๋อ ไปดึงกลับมาอีก
ไปดึงกลับมาอีกผมคิดว่าปล่อยเพราะในช่วงอายุเนี้ยเขายังสามารถที่จะไปพีคกับทีมอื่นได้อีกนะผมว่าขายก็ได้ให้เขาไป
อ่า
ได้เฉิดฉายกับทีมอื่น
แผ่วๆก็ได้
อยู่ต่อเลยได้ไหม
เอ้า อะไรวะ
<laughs> เห็นว่ามันเป็นตัวที่สับสนอ่ะ
เออ ก็ใช่ไงถึงได้ถามเพิ่มนี่ไง
ใช่แต่ก็อยากให้อยู่แล้วกันนะแต่อยากให้เก่งกว่านี้
โอเค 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 อ่ะ คุณนิกร
คือไอ้
นี่ขนาดแฟนทีมอื่นยังยากเลยไหม
<laughs> ไม่แบบว่าแมนยูอ่ะ <coughs> เอาสิ่งที่ชัดเจนเลยก็คือ
อืม
ฤดูกาลหน้าไม่ว่ายังไงก็ตามต้องมีกองหน้าตัวหลักตัวเก่ง
อืม
คนใหม่เข้ามาหนึ่งคน
อืม อื
แล้วก็เหนือจากฟอร์มการเล่นไหนฟอร์มการเล่นมันน่าดึงดูดความสามารถแต่ว่าตำนานเซบีย่าคนนี้เนี่ย
ม จ้ะ
ไอ้ห่าอยู่กับทีมกู7-8 ปี
อยู่เซบีย่า6 เดือน
ลงนี่คือการันตีไม่ยิงก็ประตู
อ่ะจริง
ช่วยได้ตลอดซึ่งถ้าเกิดเขาผลงานอย่างเงี้ยนี่ก็ตอนนี้มันขายได้ราคาอยู่
เออ อืม
อันนี้คือถ้ามองในมุมแมนยูอ่ะกูไม่รู้หรอกมึงย้ายไปแล้วจะเป็นยังไงแ
เออ
ใช่
ต่ขายตอนนี้อาจจะได้เงินไง
ได้ราคาอืม
อ่าเข้าใจเข้าใจ เพราะว่ามันอายุ27มันยังใช้งานได้อีก3 ปีแล้วอย่างน้อยนะ
แล้วก็เป้าหมายยังไงก็ตามซีซั่นหน้าสิ่งที่แมนยูจะต้องควานหามาก็คือกองหน้าที่แม่งควรเป็นตัวจริงและเก่งกว่ามาซิยาล
อ่าก็จริง
อืม
ฉะนั้นก็เขาอาจจะไม่ใช่ตัวหลักอีกต่อไปอ่ะ
อ่า
ฉะนั้นก็ปล่อยไปเถอะ
แล้วรู้ไหมเนี่ยว่ารายการนี้มาออกแล้วไม่ได้ค่าตัว แม้จะมีซูซูกิก็ตามอ่ะ
ไม่รู้แต่ก็ไม่ได้หวังอยู่แล้ว
ผมบอกเขาไปแล้วอ่ะบอกว่าถ้าชวนผมมามันต้อง20,000ขั้นต่ำนะช่วงนี้คิวผมทองด้วย
เออเออ เออเออ
ใช่ค่าตัว
เออได้20,000 แล้วกัน
จริงเหรอ ออกไปทำเองเหรอไอ้เหี้ยได้ นี่คือหวังดีเลยเนี่ย
แม่ง
เออ
ได้เยอะเงินเดือนอีก
เออ เออเออเออโอเคโอเค
นี่เพิ่งขึ้นให้มันปีนี้
อืม
ทำมาปีที่7ใช่ไหมไอ้ปี
ปีที่7 แล้วเข้าปีที่7 แล้ว
อ่าอ่า เออเออเออ
ขึ้นให้มันเป็น12,000นะเดือนล่าสุด
โอ้โหจากเท่าไหร่อ่ะ
ก่อนหน้าที่7,000
โอ้ยขึ้นเยอะ
ขึ้นเยอะ
5,000
ถือว่าโอ
เกือบเท่า
เลยนะ
เคถือว่าโอเคถือว่าโอเคอย่างนี้โอเค
ตัว
เกือบเท่านึงอ่ะ
อันนี้ถือว่าไม่เอาเปรียบกัน
ใช่
จริง
นี่ถือว่าเป็นหัวหน้าที่โอ้โห
ใช้ได้เลยแหละ
เป็นหัวหน้าที่ดี
ใช่
เออก็หัวหน้าไม่ใช่หัวพ่อกูนี่เออ
มาไงวะเนี่ยโกรธอะไรวะเนี่ย
มุกไหนเนี่ย ฝากไว้ด้วยนะแฟนๆนะก็ติดตามพี่นิกกับจันกุ๊กได้เหมือนเดิม NR 787 Content ยังมีเหมือนเดิม
ช่องใหม่ด้วย NR Variety ฝากด้วยนะครับ
โอ้ยนี้ช่องนี้ดี ล่าสุดเห็นมีนางเอก MV อะไร100 ล้านคุณไปจ้างเขามาได้ไงโอ้สุดยอดเลยอะ
ไอ้มิกเลยไอ้มิกไม่ไปหลอกไม่รู้ไปพูดคำไหน
เหรอ โอ้ไแม่งแน่เว้ย
อาจจะพิมพ์ว่าผมติดต่อมาจากโคตรคูลมั้งอะไรอย่างเงี้ย วิธีการของ
แล้วก็มาถึงเขาไม่งงเอ๊ะทำไมพี่โอ๊ตเปลี่ยนไปวะแต่ทรงใกล้ๆกันอะทำไมเปลี่ยนไปเยอะเลยวะเป็นพี่อู๊ดแทน
พี่อู๊ด
อะไรอ่ะ
พี่อู๊ดป่ามูด
โอเควันนี้ขอบคุณทั้งสองคนด้วยขอบคุณมากขอบคุณจานี่ขอบคุณก็เดี๋ยวไว้มาแจกกันเรื่อยๆนะขอบคุณมากเลยโอ้โหนี่ถ้าไม่มีสองคนนี้นะ
ไม่มีเจ๊
เจ๊ดีวันนี้เยอะเลย
แต่รถนั่งสบายวันนี้
ดีนะดีนะ
ข้างหลังกว้างด้วย
กว้างนั่งของคนอ่ะ
เดี๋ยวไว้ไปถ่ายไว้สักหน่อยนะเดี๋ยวฝากตากล้องถ่ายข้างหลังรถไว้ด้วยนะ
ได้
ไม่รู้ว่ามันบรรจุได้เยอะเลยบรรจุของมีค่าที่ล้ำค่าได้เยอะใช่กุ๊กมันวางแผนเนี่ยกุ๊กกรอบอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะถือเข้าตลาดหุ้นแล้วนะ
เฮ้ย
แต่ยามไม่ให้เข้าบอกวันนี้ปิด ก็เลยไว้ก่อน
อดไง
โอ้นี่กาวเข้าตลาดหุ้นเลยเหรอ
เอาไปขาย
เอาไปขายตลาดหุ้น
ไปตั้งโต๊ะขาย
เหมือนตลาดรถไฟอะไรมันเดินขายของกัน
ว่ามันเข้าตลาดสายสองให้ได้ก่อนดีกว่า เริ่มจากใกล้ๆก่อน
ก็ไปเว้ย ยังไม่ได้ล่ำลาคนดูเลย
ก็ลาซะดิ
ก็สำหรับคนดูที่ดูแล้ว พร้อมดูต่อ <laughs> แล้วก็ดูอยู่
ต้องดูอีก
อย่าลืมดูอีก
เราจะมาดูกันว่าท้ายรถซูซูกิเนี่ยคันเนี้ยมันจะบรรจุของได้เยอะแค่ไหน
คือแบบว่า นอกจากจะจุได้เยอะ ไม่พอนะจริงๆรสนิยมดีด้วยของที่ขนมามีคุณค่ามากนะฮะ ฝากจุ่มไปเฮ้ยกูอยู่นี่ ไปถ่ายหมา
แล้วซะแล้วไอ้เวน
ฝากด้วยนะครับผมตัวละ350อันนั้นหมา
เราฝากไปด้วยจุ่มไหมจ๊ะเราใช้เนื้อหมาอย่างดี
เฮ้ยเนื้อหมู
เนื้อหมู
จุเป็น20กล่องเลยเนี่ย
ใช่สองชั้นด้วยนะตรงนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยจุ่มไหมจ๊ะ
อร่อย
ช่องทางนะจ๊ะ
ทำสูตรไม่เผ็ด
อ๋อเผ็ดน้อย
ใช่
ไม่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ดเลย
เอาเป็นซุปแบบกลมกล่อมเลย
ใช่ใช่อร่อยมากด้วยเพราะว่าช่วงนี้กินแบบนั้นก่อนหน้านี้เหมือนท้องเสียไงแต่อยากกินมากก็เลยแบบเฮ้ยลองแบบไม่เผ็ดดู
เปลี่ยนสูตร
สุดท้าย work แล้วคนดูบางคนนี่แบบบางทีอาจจะมีที่ถึงขั้นแบบไปกินเป็นครอบครัวไงก็จะได้แบบเฮ้ยเด็กกิน
ลูกกินได้
ใช่
โอเคโอเค
สองหม้ออะไรอย่างเงี้ย
หรือออกเลย
หรือออกอ้วไม่ออก
หรือออกไป
อ้วไม่ออก
ไม่ใช่หมายถึงให้รื้อของออกไม่ได้ตรงจริงไล่กลางชิบหายไอ้ เดี๋ยวไปเว้ยนะ3 2 1
ไปเว้ย
ไปเว้ย ไปเว้ย
ใจผมมันจะพูดประโยคอื่น
เอาใหม่กัน
3 2 1พวกมึงมันไว้ใจไม่ได้
คนเลวอยู่ด้วยกัน3คน ไว้ใจกันไม่ได้เลย
โอเคโอเคโอเค